ที่จะต้องไปเรียนอยู่เหมือนเดิม
มีเด็กไทยมุสลิมในสามจังหวัดไม่มากนักที่จะมีโอกาสเดินทางมาศึกษาต่อในประเทศตุรกี
ถ้าไม่ไปเรียนนี้
ทำให้เด็กหนุ่มสามคนจากจังหวัดปัตตานีกลุ่มนี้ต้องอดทนเพื่อปรับตัวให้เข้ากับผู้คนและวัฒนธรรมที่แตกต่าง ซึ่งกำไรที่พวกเขาได้รับเมื่อมาเรียนที่นี่นอกจากจะมีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ประสบการณ์เมื่อได้มาอยู่ในสังคมที่หลากหลายทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้น
ถ้าอยู่หมกมุ่นอยู่ในสามจังหวัดเนี่ยจะเป็นหมกมุ่นแต่เรื่อง การ เกิมล้างการยิงกันตลอดอะไรแบบนี้จะมีจะคิดในเรื่องนี้ตลอด แต่สำหรับถ้าได้มีโอกาสเข้าไปในด้านการศึกษาอีกมิติหนึ่ง จะทำให้มีความคิด แบบแยกออกอันไหนถูกอันไหนผิด
ทัศนคติที่เปลี่ยนไปของเยาวชนเมื่อได้มาใช้ชีวิตในต่างแดนนั่นก็คือพวกเขาได้เปิดโลกทัศน์ว่าสามารถที่จะใช้วิถีชีวิตของมุสลิมได้ในสังคมที่มีความหลากหลายค่ะ ทัศนคติในการมองโลกที่เปลี่ยนไปของนักศึกษาไทยเมื่อได้มาเรียนหนังสือในประเทศตุรกี ซึ่งมีคนส่วนใหญ่เป็นคนมุสลิม ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นผลงานวิจัยของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีคนนี้ ซึ่งผลการศึกษาพบว่าเยาวชนส่วนใหญ่เริ่มยอมรับถึงการมีอยู่จริงของสังคมที่หลากหลาย และพยายามทำความเข้าใจในการอยู่ร่วมกับคนต่างความเชื่อ โดยไม่จำเป็นต้องละเลยการปฏิบัติศาสนกิจตามศาสนาที่ตัวเองนับถือ
จากเดิมซึ่งเขาเห็นแต่อัตลักษณ์ของตัวเอง แต่พอมาที่นี่เนี่ย นักศึกษาส่วนใหญ่คือเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสังคมได้ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ยอมรับกับ สภาพสังคมที่นี่ ก็คือยอมรับการมีอยู่จริงของ ของความต่างของความต่างทางศาสนาและอัตลักษณ์
การที่เขาไปเห็นสิ่งต่างๆ หรือวิธีการใช้ชีวิตในต่างประเทศหรือการต่อสู้ในต่างประเทศเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยมีหลายทางเลือกมากขึ้น และเขาก็จะมองว่าทางเลือกใดในการต่อสู้เนี่ยซึ่งมันจะไม่ทำร้ายพวกเราหรือไม่ทำลายชีวิตพวกเรา แต่ว่ามันจะเป็นทางเลือกที่ที่มองไปข้างหน้า
แต่แม้ว่าการได้ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศจะสามารถเปลี่ยนทัศนคติในการมองโลกของเยาวชนได้มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าการเข้าถึงข้อมูลในการรับทุนการศึกษายังมีน้อยมาก หรือจำกัดแค่ลูกหลานของผู้นำต่างๆ บางส่วนจึงต้องเดินทางไปศึกษาด้วยทุนของตัวเอง เพราะการกระจุกตัวของทุนการศึกษาในโครงการของรัฐ
เอ่อคงต้องมีมีการแบบส่งเสริมคนในพื้นที่ให้เยอะมากกว่านี้ครับผมก็คือเหมือนกับการส่งเสริมในเรื่องของเงินทุนให้การออกสู่นอกประเทศ การไปเรียนต่อในประเทศก็คือเหมือนในตุรกีเนี่ยเขาก็ไปรับในคนสามจังหวัดมาเยอะเหมือนกันครับมาเรียน
ก็มีครับอยู่ที่แล้วแต่คนว่าเขาอยากไปหรือเปล่าไปแล้วเขา จะพยายามอยู่ไหม
อืมถ้าสมมติว่าโดโดมองว่าถ้าเด็กบางคนอาจจะไม่มีตังค์แต่ถ้าเขาพยายามเนี่ยโอกาสจะมาถึงเขาได้ไหมถ้าเป็นเด็กที่นู่นเด็กสามจังหวัดอะไรเงี้ย
ก็มีอะน่าจะมีขอทุนอะไรดู
แนวทางที่กระทรวงศึกษาธิการพยายามนำมาแก้ไข คือการกระจายของทุนให้ครอบคลุมทั้งตัวบุคคล และหลากหลายสาขาวิชามากขึ้น พร้อมทั้งวางยุทธศาสตร์การศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อยกระดับการศึกษาของเยาวชนในพื้นที่ เช่นการจัดตั้งกองทุนตั้งตัวสำหรับนักเรียนที่ยากจน การส่งเสริมการเรียนการสอนด้านอิสลามศึกษาในโรงเรียนของรัฐ และการสร้างความปลอดภัยให้ครู
เรา มีคุณภาพหรือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโอกาสของการที่จะ ไปศึกษาต่อการโอกาสที่จะไป พัฒนาเนี่ยจะน้อยกว่า
ปัญหาเรื่องระดับการศึกษาตกต่ำเป็นปัญหาต้นๆของเยาวชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แม้จะมีความพยายามของหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ แต่เยาวชนหลายคนก็ยังมองว่าโอกาสของพวกเขายังถูกจำกัด เพราะสถานการณ์ความรุนแรงและปัญหาเส้นสาย ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน